สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมามัดรวมโมเมนต์หวานๆของมีนปิง ในทริปเกาหลีเกาใจ ที่หวานกันไม่แผ่วเลยจริงๆ ชนิดที่ว่าแอเรียเห็นแล้วต้องฟินสมองไหลกันยกด้อมเลยทีเดียว มีนปิง ล็อกกุญแจ ล็อกใจ ติดไว้ใกล้ๆกัน ดูแลกันและกันตลอดไป ดูแล้วหวานไม่ไหวจริงๆค่ะ
นะโมยังนะโมยัง
ไหว้สามไหว้สามทีด้วย
ไหว้สามทีไหว้สาธุสาธุ
ใช่ยกมือไหว้สาธุสาธุ กราบสามที เออใช่ ดังๆพูดดังๆได้สมหวัง
เมื่อพี่เหนื่อยและง่วงนอน น้องนวดให้อย่างตั้งใจ ดูแลกันและกันดีขนาดนี้ จะอ้อนเอาอะไรนะ แต่ไม่ว่าจะอ้อนเอาอะไร พี่ก็ยอมตามใจน้องทุกอย่างอยู่แล้วเมื่อน้องเสียหลักจะล้ม พี่รีบคว้าน้องอย่างไว ถึงแม้พี่ยังไม่ทันจะยืนตั้งหลักดี แต่ก็ห่วงน้องมากกว่าใคร รีบคว้าน้องก่อนเพื่อนเลยช่วงไลฟ์คุยกับ เอฟ ซี มีนปิง หวานกันอีกเช่นเคย นั่งเบียดกันไม่ไหว จนแทบจะสิงกันอยู่แล้ว ถึงห้องจะกว้าง แต่คนข้างๆก็สำคัญกว่า ก็นั่งเบียดกันไปสิคะ แจกความหวานความน่ารักแบบนี้ แอเรียฟินตามๆกันเลยค่ะ และมือพี่พอดีกับเอวน้องเสมอ น้องแค่ถอยหลังเบาๆ พี่ก็รีบคว้าเอวน้องอย่างไว ห่วงน้องแหละ แอเรียดูออก และยายน้องก็ชอบหยอกพี่ ให้แอเรียใจฟูเช่นกัน แตะแตะจับจับ เขาหยอกกัน แต่แอเรียเขินความสายตาที่พี่มองน้อง เก็บไว้มั่งก็ได้เหอะ เหลือไว้ให้แอเรียได้ชงได้ชิปบ้าง เปิดเผยเกิน เขาว่าดวงตาบอกความหมายของหัวใจ คงไม่เกินจริง โมเมนต์นี้นั่งเฝ้ากัน ตัวติดกันแบบหวานๆวนไป